โฉมเอ่ยโฉมงามอารามแท้และตะลึง ได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ
เขาแค่ผู้สาวขาเลาะ บ่แม่นผู้สาวขาเรียน
ดูกระเทยแก่คนนั้นสิสกปรก โสโครกดูดิ
ใช่ น่ารังเกียจจริง อี
แหกปากอะไรเสียงดังโวยวาย หุบปาก
แล้วเราไปทัศนศึกษาอีกเนี่ยวันเสาร์เนี้ยเตรียมตัวกันยัง
หยุดนะอีหนู ไปทิ้งตรงโน้นซิ
แล้วไงอ่ะแต่ก็มีคนมาเก็บเองแหละ
ใช่
หยีหมันไส้ว่ะ
ไร้สาระ ไปดีกว่ากลับบ้าน
ไปเถอะบ้า
อย่าอะไรมันเยอะแยะขนาดนี้
เฮ้ยดาขยะหายไปไหนหมดอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ หายไปไหนหมดวะ ดูสะอาดขึ้นอ่ะ
เออนั่นดิ เออช่างมันเถอะ
เออ แน่ รู้ไหมว่าใครเป็นคนเก็บขยะ
เทศบาลไง
เทศบาลเหรอ ไม่เคยเห็นเขาเข้ามาเก็บเลยนะ
อ้าวเหรอ แล้วใครมาเก็บอ่ะ
เออ ไม่อยากรู้เหมือนกันหรอ งั้นพรุ่งนี้เรามาพิสูจน์กันนะ
เอออย่างงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เย็นเจอกัน
โอ้ยขยะหายไปไหนหมดอ่ะ ไม่เห็นมีเลย
เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามืดค่อยมาดูใหม่
ดูสิ ในภูกำลังเก็บขยะอยู่ขมักเขม้นน่าดูเลยอ่ะ
เออ นั่นดิ ขนาดสติไม่ดีแขนก็หายไปข้างนึงด้วยอ่ะ ไม่มีใจรักเลย
เออ เราไปช่วยเขาดีไหมอ่ะ
เออไปดิ
นั่นแหละ
ครูเดี๋ยวเราช่วยเก็บ
เออทำไมโต๊ะไม่มาโรงเรียนวะ
ไม่สบายมั้ง
เฮ้ย ไปช่วยเขาเก็บมันไหม
เออป้าดิ
ไปดิ
เฮฮาเสร็จจากงานนานแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคลุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคณา แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก่อนและเล็มยา นั่นกบร้องอบอบอยู่กลางนา
Up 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 up.
เสียงเขียดร้องจ้าเมื่อเวลาฝนพรำ